ครับ ตอนนี้นกเขาของอ้ายเพิ่นครับ เป็นยังไงเนาะ เป็นตาจวดวะครับมารุ่นน้ำกันครับ ครับอยู่ตั้งจอมพะเนียดได้เลยครับพัว มามัน แม่นเล็บมันค่ากองพะเนียดแบบมันคือบ่ลง นะครับรุ่นน้ำกันครับบ่เหลือแล้วครับตัวนี้จะได้มีแต้มแท้ ครับเบิ้งโอ้ยปวดดอก นั่งทั้งจอมพะเนียดเลยนะ โดดบ่โดด มาแล้วครับนกขอด นกขอดทั้งนกชาวบ้านหน่อย กรรมการบ่ มาว่าน้ำกันครับ เอาแล้วครับ ซองเมืองพะเนียดซองเมืองค้อนนะครับ นกขอดก็วนอยู่ข้างหลังนะครับ พัว เนี่ยเรียกครับนกปลาเรียกอยู่ บ่หาย ทำมันบกเบี้ยวก็ยังเอานกไอเลี้ยนเนี่ยโดดใส่ทวนเลยเด้อ ครับ สิได้ป่ะครับ สิมีแต้มว่า มือนี่หมู่ผมเนี่ย รถมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับรถ ผ่านอยู่ในถนนเพชรเกษมมาเลย ดูในโขกในป่า โอ้เอามันคือบลงครับ ยึกยึกอยู่ไหม ยึกบ่โดดวะ นกตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ เลยว่าขามไป โอ้ยอยู่ตั้งจอมพะเนี่ยก็เซ้ยเนาะตะเงินเนาะ
นี่คือว่า มันก็ไปโอเคมันยึดจอบ
นี่ครับ ลงบ่ครับลงบ่ครับ ลงบ่นะก็ยังเบิ่งเสียงตาหน่อยเบิ่งค้อนอยู่ โอ้ยนกตัวก็ใส่คนเลย
มันติดด่างมั้งอยู่ข้างหลัง มันเป็นมันเป็น ตอนเหี่ยวเรียกก็
ติดประจำตัวก่อน มันมีร่มอยู่ที่ขยับร่ม ฮะ เอาหมวกมา คือยังมันติดอีหยังกันเด้
พอตะไคร่ไหลลงไป
พะเนียดตัวนี้มันเป็นคือของผมบ่พะเนียดสั้นเดียว แปลว่าขึ้นหัวนี่คืออย่างเดียวคือต้องลงกวดถึกตะข่ายกวดลงไปทั้งผุนอย่างเดียวเลยไหม
ถือหมด
โอ้ยอยาได้ดูเลยนกเป็ด แต่ก็ตรวจเลยเด้เอาไหมอันนี้เป็นวนบัดเนี่ยอยาเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ ได้เคยได้อยู่เด้ เฮ้ยว่าได้รุ่นด้วยแล้ว มันนี่คือว่าเป็นศาสตร์อ่ะ ถ้าไป เตะขากล่องอะไรหลุดน้ำนก
ขึ้นคอฮอดพุ่นเนี่ยฮอดด่างแต่ว่าบ่ลงพุ่น นะ บ่ซ้ำหายหรอกเนาะปกติมันนี่โอ้ขึ้นปานนี้
มันได้แล้ว
นะ
นี่ล่ะสดนี่ของตะขึ้นสด
ขึ้นไปรอบนึงแล้ว ก็เหียบ
มาเนาะมาน้ำเบิ้งเอาเลย นี่ครับโอ้ยแต่ไล่ไปทางไหนเลยพี่น้องวะเนี่ย เมื่อ เฮ็ดจังซี่วะ <laughs> โอ้ยขี่ใส่ใจกันโพดดอก เนาะ
ขึ้นจับด่างหมด